ทุกๆคนครับ ผมอะเกลียดไอ้พวก มึงจะโฆษณาอะไรนักหนา ผมอะเกลียดไอ้พวกนี่ ไอ้พวกที่ เนี่ย ไอ้พวกที่ไม่ได้แสดงแอปอะ กูจะดาวน์โหลดยังไงอะ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่แสดงแอปอะดู เนี่ย กดเข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ย ดูให้ดู ดู ดู เนี่ย ดาวน์โหลดใช่ไหม เออ อย่าไปดาวน์โหลดนะ เป็นมอดไก่ โคตรโง่เลย ไม่แสดง แม่งไม่แสดงเลย แล้วกูจะทำยังไง กูอยากเล่นโปรอะ แต่พวกนั้นน่ะมันไม่แสดงให้กูว่าเป็นแอปอะไร ทุกๆคน อย่าไปฟังเชื่อมัน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องแค่นี้แหละ ทุกๆคนอย่าไปเชื่อมันนะ มันไม่ได้แสดงแอปมาด้วย ทำไมมันจะไม่แสดงแอปมา แทนที่จะคัดลอกมาส่งมาให้กับพวกเราแล้วเราจะได้ดาวน์โหลดแอป แต่มันไม่ส่งมาให้เราอ่ะ มันใช้อะไรแน่วะ